สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาวัดพี่น้องเอ้ยลงมาเตรียม
แล้วนั่นได้ปล่อยรถคันนี้
เตรียมอันนี้แหละสิ
บ่ได้ปล่อยกันอยู่
เตรียมงานเนาะพี่น้องที่สิเฮ็ดบุญวันที่19นี่เนาะแต่ว่าหลังคาหอแจกเฮามันบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้อง เฮาชาวบ้านชาวเมืองเฮาก็เลยพากันลงมาหยิบผ้าสบงนี่เนาะพี่น้อง ต่อกันแล้วเฮาสิเอาขึ้นไปมุงหลังคา มื้ออัน
ทางทางเบิ่ง
มื้อบุญเนาะพี่น้อง
ว้ายว้ายว้ายออกไปอยู่บ้านใหม่มันถึงมาตำล้อตำหลังบอก
สบายดีเด้อบ่สุขสุคน
สบายดีพี่น้อง เย็บผ้ากุ้มสิเฮ็ดบุญพี่น้อง
บ่มีหลังคาบ่หลังคาบ่ทันแล้ว
กินทำแก่เจ้า
สังฆทานพระเขา
เอาผ้าสบง
เก้า
เอาผ้าสบงมุงหลังคาก่อน
แนมแน่แนมไล่ก็ให้โกงที่ไล่
นี่เว้นหุ่งซะบาดนี่แม่นี่
เอา
หยิบผ้าสบงต่อกันพี่น้องแล้วก็สิเอาไปมุงหลังคา หอแจกเฮาพุ่นแหละบ่อนเฮาสิจัดงานให้พระสงฆ์
หาเงินซื้อกระเบื้องมุงว่าแจก
สิทำบุญหารายได้เนาะหา
เขาก็จะขาหมูไม่ใหญ่200 ปลายลูก
หาเงินมามุงหัวแจกพี่น้อง มามุงหลังคา ก็เลยมาซอยกันหยิบผ้าสบงผ้า
ได้ใจบุญใจศรัทธาก็มาซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้กระเบื้องเทื่อละแผ่นสองแผ่นพอได้มาตื่นกัน
เนาะสาธุ มาทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง กระเบื้อง แผ่นหนึ่งก็ บ่ฮอด100 บาทดอกเนาะ
แม่น500ก็ได้หลายแผ่นเติมอยู่ดอก
แม่น
เออ เออ
ตัวนี้เด้เงียบอีบ่
คันมันพอดีกันก็หยิบ มันสิใส่สำได้เนาะมันจังสิทั่วหลังคา
เอาหมู
หลายเติมได้เลยตรงแนวเขาสิเฮ็ดเป็นนั่นน่ะ
และผู้สิเอาขึ้นมัดก็มีบ่นี่น่ะ
ไม่เห็นแล้ว
มัดมื้อนี้เลยบ่
บ่ละวะ
หยิบไว้สิ
งาน
อ๋อ
มันนี่ก็ยังลง
<laughs>
ใกล้สิฮอดมื้อ
มื้อนี้ก็12อ่ะแทกมึงดูซะนางตัวได้พอดี ผ้าน้อยคือเบิดเลย เลย นี่น่ะหน้าต่างมัน
ไพ่แพ้ไพ่เนาะนี่เนาะเสมอกันเลยนี่
อืมเอาโลดเอา
พี่นางมาจับตัวใดพี่นาง
แทกมึงดูแม่เฒ่าตัวใดน่ะอันนั้นมันคือกันสำกันก็เอาโลดผ้ายังอันนี้แม่
เบียด
ต้นหูหนวกอันนี้ เวหาแถวนี้แหละเขาบอกอันนี้ ดอนนี่นะ
จะฝักเลยนะ
คนแถวนี้
สองปาก
ห้า ว่า อันนี้คือสองผืนบ่น่ะ
บ่ เฮาได้กว่าเขา
<coughs> ป้าโทรหาอัน ปูได้ยาวเติบได้นี่เนาะ
อันนี้เฮาบ่ได้หมดผู้แนว
อันนี้
มันดูเรื่องเดียวมันเฮาได้หมดผู้แนว
สบายดีเจสุภาพ
โดยสบายด
รเฮาก็ลงี มาบ่
โดยเอาน้ำมาบริจาคเด้อ
ไผแหละเอาหลาน โอ้ ได้น้ำลงมาพร้อม เพิ่นเก็บน้ำนำเนาะเฮือนละ2แพ็ค
น้ำสองแพ็ค กาแฟหนึ่งทงข้าว2 โล
ปาโทสุดยอดสาธุนำเนาะพี่น้อง
ต่อกันขี่ปัดเลย
โมทนาบุญนำเพิ่น
เออหาแล้วบ่
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เก็บเงินเก็บบ่แม่นเก็บน้ำเนาะพี่น้องเฮือนละ2แพ็คแล้วก็ข้าวสารเฮือนละ2โลลงมารวมกันไว้หนึ่งมื้อบุญเนาะพี่น้องแล้วก็น้ำไว้
บ่เนี่ย
ตอนรับแขก ปาโท
มันคุ้นน่ะแล้วก็สิเอาไม่ใหญ่นะ
ปาโทสองอันนี่ก็ซ้ำส
ใหญ่ต้นน่ะสิวางสูง
ี ได้หลาย โอ้ภูมิปัญญาบ้านเฮานี่ สุดยอดสุดยอดบ่ต้องไปสาวเต้นสาวโต๊ะเฮาจังสิได้เอาเงินไว้ไปซื้อแนวอื่นเนาะ
แบบพอเพียงเลยนะ
แม่นแม่นแม่นเฮ็ดแบบพอเพียงอาศัยแบบผ้าสบงในวัดเลย อาศัยผ้าสบง เอาวิกฤตเป็นโอกาสเนาะเฮาในระหว่างที่เฮาบ่มีเงินเฮาเฮ็ดบุญหารายได้เนาะพี่น้องเพื่อว่าหาทุนมาสร้างหอแจก หรือว่ามีการสร้าง พระประธานแล้วก็ยอดเสาผ้าเนาะ เฮาก็เลยชาวบ้านชาวเมืองเฮาก็บ่มีเงินสิไปเช่าเต็นท์เช่าตั่งเช่าโต๊ะเนาะ เฮาก็สิพากันหยิบผ้าสบงนี่แหละก็สิเอาไปมุงหลังคาเนาะอาเนาะ
บ่ต้องก็อย่าเฮ้ยเอา
ไปมุงหลังคาแล้วก็ให้พระสงฆ์เขาไปอยู่ได้พี่น้องแล้ว
มันแล้วเฮายังห้อย
โดยทั้งพระสงฆ์ไม่ออกไม่ต้นหลังจากแล้วสำเร็จงานแล้วเฮาก็สิได้เก็บได้กู้ลงมาคือเก่าเนาะพี่น้อง
บ่ให้แม่ยิงไปกลางดอก
เฮ้ยจัดมาผิดมา มาผิดนี่ เอาให้เด้อ เอาหาพันก่อนฮะ
<laughs> ข่อยสิเมื่อพัวข่อยลงมากลางบ่
คำบ่ให้หมอคำไปหาอัน หมอดันมากลาง
เอออันป้าค่ำก็ไปหาพ่อใหญ่ดัน
อย่างนี้แต่อีเบลแล้วว่า พ่อใหญ่เงินอยู่พ่อใหญ่อยู่บ้านนี่พ่อใหญ่อยู่ที่ไรเด้พ่อใหญ่ด่ามันว่ะ
อันนี้มันพื้นหน่อย โอ้อันนี้ก็คือน้ำเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันเฮาก็ได้จักคนพ่อเฒ่า
อ้าวก็ได้13คนได้
เออเฮาก็ได้13เฮาก็ได้13หลังคาเนาะ
เจ้า
นี่ก็เขา เพื่อเก็บหมดบ้านก็ได้เต็มสอบสองสอบผมบ่จักเฮือนละซอง อ๋อนะกาเพเพิ่นก็เก็บเพิ่นก็รับบริจาคกาเพเนาะ แล้วแต่ผู้สิบริจาคกาเพกับผู้ใดศรัทธามีเงินมีคำก็บริจาคเข้ามาผู้ละถุงเนาะพี่น้อง น้ำนี่เพิ่นก็เก็บเฮือนละ2แพ็ค แล้วก็ข้าวสารนี่เฮือนละ2โลพี่น้อง อันนี้ซองบุญเพิ่นสิเอาไปแจกพี่น้อง
อันแค่ขางเด้ ลองแค่ขาง เอาขาง
ขึ้นไปเปอใส่เปอใส่ มันเรือแล้วไปจักหลังคานี่
นี่
หยิบทางยาวเลยบ่ มันคือย่านตรงหยวงแท้ละพี่ เอื้อย อ๋อ
ดึงดูสนทางนั้น
อาจารย์เนาะ
มันบอกพอดีแล้วตัวนี้ยาวตัวนั้นยาวกว่าตัวนั้นมันก็ได้
13
หัวมันเนาะ ได้แล้วนะ เอาโลดป่ะ ได้ถึงนั้น เอาเหลือบกัน
พวกเราลงบ้านครับผม
ไปหาที่ยายอีกเลย มาว่าเอา เอาลงมาสิยา
วันคาน ว่าลงมาฮอดอยู่คันหนึงวันพุธมาฮอดอยู่คันหนึง
เต้นน่ะจะขึ้นกลางเทิงเต้นน่ะ
เพราะว่าฮะ
เต้นน่ะขึ้นกลางเทิงปุ๊บ
มันเอาข้อไผ่เขาว่า มันจะลงมาก่อนได้มา
โอ้ยแล้วไว้ในเฮือนโดย ให้มาเห็ดไผ่ไว้ตายแท้ ออกไปว่านี่ไปกินแหละ
ลุงหง ผู้ขี่แมวอยู่ทั้งเทิงผู้เจ้าก็ลุงเสียนก็ลุงสืด
กูไปเห็นไปแห้งเลย
<laughs> บ่บ่ว่าซั่น มอบให้สามคนโลดเด้อลุงหงลุงเสิร์ชลุงเสียน จ้ะ ยังมันลงมา ป้าโทไอ้เฮียกิ่งเฮากับเจ๊ตุกลิกเอาน้ำมาเลย ฮะ โอ้ยบ่ลงมาให้เอื้อยน้ำแหน่ซองแพ็ค เอื้อยก็ลืม สร้างดอกวันลังอย่างเสียลงมา เบิดแล้ว สร้าง มือใหม่อย่างเสียเอาลงมา ของเจโบยังไม่ได้ลงมาได้พี่น้องน้ำกับพันได้เขากับพันได้เฮ้อ
เพื่อนน่ะซองแพ็คอันเอามาแล้ว
สี่แพ็คผู้ละเฮือนเฮาซองเงินอีพอซอง
เอาแรง
เนาะ
ของค่าย ของค่ายก็ของไผบ่
เด้ มันกำลังสิไปกับผัวมัน เอิ้นถามดูลุง
ไปแหละ
อ๋อ มันเลยเขาสิลงมาเองดอก พวกเขาลงมาแล้ว เขาขายนะ
อืม
เด้ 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 ขายลงมาแล้ว ขายกับพินบ่
บ่ น้ำไผเฮ้ย อ๋อ
พินกับค่าย
เฮือนข่อยต้อง เฮือนข่อยนี่ต้องอันสี่แพ็ค
เออ ต่อกันเลย
ไปเถอะแหละ ทำอยู่นี่นะ เอามา กูสิแย่
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี